สำหรับใครที่อยากเล่นเกมหรือพูดคุยกับผมก็สามารถเข้ามาได้ที่ Discord VCPCH ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมสุขุสุขคนเลยนะครับเด้อวันนี้ก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Cyber Hunter นะครับผมกับผมนะฮะ VCPCH แล้วก็ตัวละครอีสาวผมชมพู่แอนบอกว่าสีลูกพีชโอเคซึ่งวันนี้ก็มีการอัปเดตใหม่ๆนะครับหลายอย่างหลายแนวเลยโอ้ยหลายอย่างหลายแนวจริงๆเลยซึ่งวันนี้ผมก็จะเล่นในโหมด Battle Royale นะครับในผู้เล่น1คนเอาไปเล่นกันเลยอ่ะโอเค ไอ้ใครยิงอะไรแป๊บนึงสิเอ้ย โอ้ยกูแหลกโอ้ยนี่มันคือการอัปเดตใหม่นะครับภาพจะสวยขึ้นนะฮะตอนนี้ผมไม่ได้ตั้งเป็นภาพดียอดเยี่ยมนะครับผมตั้งเป็นภาพไอ Ultra HD นะครับเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่แหลกมากนะครับผม โอเคครับผม เราจะไปลงตรงนี้นะครับผมแถวๆเนี่ยลงตรงไกลๆเพื่อนนี่แหละซึ่งสำหรับใครที่อยากเล่นกับผมนะฮะก็สามารถ add ชื่อผมมาได้เลย VCPCH แล้วผมจะไปรับเนาะขอตั้งสังกัดขอตั้งแบบประเทศให้เป็นประเทศไทยได้ไหมถ้าเป็นประเทศอื่นนี่ผมอาจจะไม่รับนะเพราะผมไม่รู้ไงเอานะเตรียมตัว3 2 1ไปโดดครับผม ไปเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆก็อย่าลืมกดตัวไอมุมด้านบนขวาสุดได้เลยนะครับผมไปดูคลิปเก่าๆได้เด้อสุเด้อเราต้องพุ่งลงไปมีคนมานำเราปะวะ ดูก่อนสิ เฮ้ยยัดเข้อย่างสวยอ่ะเอาละเราต้องลงตรงนี้เดียวๆนะครับ วันนี้มีปืนอะไรเอ่ยเดลต้านะครับผมเก็บเดลต้ามานะ เพราะถ้าเกิดเล่น1-1ปืนฮิวมันสำคัญสุดนะครับผมแนะนำเลยนะครับเอาปืนฮิวเอาจนหมวกกันน็อกแล้วนะครับหมวกกันน็อกบวก3นะ หมวก3เอาโยนปืนทิ้งไป ผมจะได้ปืนกลเท่านั้นนะครับผมหา Sentinel ก่อนเดี๋ยวหาไปก่อนนี่เจอ scope 8ไม่ใช่ไหมเอา scope 4ว่ะเก็บไปฮะ ผมแนะนำนะฮะถ้าเกิดจะใส่ scope ใส่ปืนกลเล็กเอาเป็นประมาณ scope 3ไม่ก็2นะครับเกิด scope 4มันจะดีดเกินไปอ่ะโอเคเจอแล้วครับผม เจอแล้วไอ้ Sentinel นะครับเป็นปืนที่ดีมากครับเป็นปืนที่ดีเฮ้ยเนาะไม่ใช่บอกยากปานนั่นติเฮ้ยเดี๋ยวนี้ฮะโอเคแล้วก็เก็บ ปืนไอ้เอาปีนเฮ็ดยังเนี่ยโอเคเราต้องเก็บไอ้กระสุนไปให้เยอะๆนะครับกระสุนปืนเล็กต้องเก็บไปให้เยอะๆนะขอรับกับผม โอเคเก็บลูกบาศก์ไปให้เยอะๆด้วยนะครับเล่นคนเดียวผมแนะนำให้ลูกบาศก์ประมาณสักประมาณ500นะครับผมหรือว่าขีดจำกัดของมันนั่นแหละ ต้องหาไปเรื่อยๆครับ โอเคเปิดกล่องไป ฟาร์มโอเค แล้วก็ได้ red dot มานะครับผม red dot ก็ผมมาใส่เลยดีกว่านะครับตอนนี้ผมน่าจะหา scope 2นะครับผม scope อ๋อกูเจอแล้ว <laughs> บอกปุ๊บเจอปั๊บเลยบอกปุ๊บพอปั๊บเก็บแค่นี้น่าจะโอเคนะครับผมโอเคตอนนี้เราอยู่ในวงนะครับอยู่ในวง เดี๋ยวเราจะไปที่ทะเลทรายกัน ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ยโอ๊ยกล่องว่ะ อุ้ย ถ้าเกิดเล่นคนเดียวนะครับผมแนะนำนะฮะถ้าเกิดกูจะแนะนำอีกละกูจะแนะนำให้กูแนะนำโอเคนะครับผมก็อันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นปืนน้ำแข็งนะครับเป็นปืนที่โกงมากเลยนะครับผมสำหรับผมแล้วผมจะเล่นนะครับผมนะผมแนะนำ2ปืนนี้ครับก็จะเล่น support ตัวเองด้วยก็จะเอา2ปืนนี้นะครับผมปืนน้ำแข็งแล้วก็ปืนฮิวนะครับ โอเค มาตอนนี้ผมได้ปืนที่โกงมากๆแล้วเก็บกล่องยาไปให้เยอะๆเลยถ้าเราเจอคนที่โหดกว่าเราหรือว่าเล่นพิ้วกว่าเราเนี่ยปืนน้ำแข็งหยุดแม่งเลยแล้วก็จ่อยิงหัวไปเลย <laughs> เป็นบ้าไปแล้วกู โอเคนะครับซึ่งผมจะไปตรง ไหนดีวะ ตรงนี้นะครับผม เราจะทำการทางไปเลยนะครับโอ้ทางพนะดูสิว่ามันจะไปได้จะไปถึงไหม ไม่ได้ละเว้ย โอ้โหถือว่าเกือบถึงนะครับ อุ้ยเกือบถึงจริงว่ะ ใจเย็นถ้าเราไม่ชนไอ้ตรงรั้วก่อนเนี่ยผมว่าถึงนะ ถ้าเกิดมันมีเนินนิดนึงอ่ะผมยังไงว่าก็ต้องถึงเนี่ย โอเคเฮ้ยเจอคนว่ะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเฮ้ย บักหำ อุ้ย โอเคครับจังหวะนี้เราต้องทำการสร้าง barrier ไปนะครับคอยดูนะครับ step มันจะเป็น step สร้าง barrier เจอมาละ ยิงแบบเนี้ยครับผมยิงแบบเนี้ย scope 3เยี่ยมไปเลย เราจะใส่ scope 3นะครับผมโอเคแทน scope 2ไปคือเวลายำจินยิงคนเนี่ย bot มันสิยางแลนขึ้นไปแลนขึ้นไปแล้วแม่งเสียงมายิงเฮานำได้ bot อะ แม่งเนี่ยกำลังสิยิงคนนะแม่งเนี่ยซึ่งในการเล่นคนเดียวนะครับเราก็อาจจะเจอ bot เยอะมากกว่าคนนะฮะแล้ว bot แม่งเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลยนะเว้ย เอาโอ้ยเอาละโอ้ เนี่ยเห็นไหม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  bot นะเนี่ยเห็นไหม สมมติมันเดินแน่ สมมติคนเดินอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเรายิงอ่ะปั๊บแล้ว bot แม่งเดินมายิงเราอ่ะแล้วกูจะสับสนกูจะอยู่เงี้ยกูยิงไม่ไปสักทีเกลียด bot อ่ะแต่อย่างน้อยนะฮะ bot มันก็เอาของดีๆมาให้เราด้วยนะครับผมนะอย่างเช่น scope แล้วก็คออะไรเงี้ย bot แม่งจะชอบมีเว้ย ดีดีแม่งวับต่อหน้าต่อตาอะไรก็มีว้ายโอเคผมจะเก็บคอไปเยอะๆนะครับ ไอ้ไม่ใช่ผมจะเก็บไอ้ลูกบาศก์ไปให้เยอะๆนะครับกูหลงเรียกบาศก์ว่าเป็นคออีหยังวะซองเบิ้งเอาไอ้ปืนนี้ซองไม่ได้ไอ้ชิบหายเราจะไปดูตรง airdrop นะฮะเพราะว่า airdrop แม่งชอบมีคนเว้ยเอ้ยอันนี้ของกูเองกูตกใจทำไมเนี่ยโอ้ยเนาะ ซึ่งเกมนี้คนไทยก็เล่นเยอะนะครับผมนะ ส่วนมากจะเล่นในคอมนะถ้าเกิดเล่นในโทรศัพท์บอกเลยว่าเป็นอะไรที่เสียเปรียบมาเอามากๆจริงเสียเปรียบชิบหายเลยถ้าเล่นในโทรศัพท์อะระวังมันมาหลอยหลังด้วยนะครับผม พวกนี้แม่งชอบหลอยหลังชิบหายเลยโคตรเกลียดเลย เอาเรือ โอเคเรือตรงนี้ก็มีนะครับ ผมจะไปดู airdrop สักหน่อยอ่ะเผื่อมีของดีๆ ไปเลย ไป ไหนดูไหม ไอ้ยาไม่มีใครเอ้ยไม่มีใครมาเลยอ่ะ อ๋อตัวนี้ไม่มี Crusader นะครับ แต่ก็ไม้เป็นไร ส่งดีไหมเอา ไปแล้วพี่แกมาเสียงไม่เข้าไหมแล้วเข้าวะ โอ้ยมีคนมี Crusader ไปแล้วนะครับดูนะครับผมไอ้ DBR นะครับ DBR นะครับผมมี Crusader ไปแล้วนะไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป มี Crusader กูก็ไม่กลัวหรอก นี่วงจะบีบนะผมจะไปตรงไอ้ ผมจะไปตรงไหนดีวะ วงอยู่กับเรานะครับผมจะไปตรงซุปเปอร์บูม2นะผม2หรือ1วะมันไม่กี่ตรงวะ1 2 3อุ้ย ตรงเสานะครับผมเห็นไหมเห็นไหม อุ้ย ใครจอบยิงหัวกู เมื่อกี้ได้เห็นแสงอะไรปั๊บๆอ่ะ ปืนสั้นเกินไปยิงไม่โดนมันอะ โอ้ยเหี้ยเนี่ยบอทเนี่ยมันรำคาญตรงเนี้ยบอทอะ เนี่ยแหละมันรำคาญตรงนี้แหละบอทอะ กันไว้อย่างนี้ครับผม ต้องให้เร็วด้วยนะครับ ให้ว่องให้คล่องให้ไวนะครับผม ตัดสินใจให้ละเอียดนะครับแล้วก็โยนไป แล้วก็โยนอีกลูก โยนไปอีก ถ้าไม่โดนนะครับผมก็ต้อง โอเคผมจะไปจังหวะนี้ผมจะชาร์จนะครับต้องรีบไปนะครับผมโดบอะดรีนาลีนไปด้วยนะครับผมจังหวะนี้กูวิ่งแล้ว มึงมา มึงมาโอ้ย ชิบหายแล้ว อยู่สองทาง นี่บอทปะเนี่ย ชิบหายมึงบอทปะเนี่ย เฮ้ย เนี่ยกูจะสับสนไปอย่างเงี้ยมันบอทหรือคนวะนี่แหละครับสิ่งที่แบบกลัวแม่งที่สุดคือแม่งบอทหรือคนเนี่ยแหละแม่มึงเนี่ย ชิบหายเอ้ย ไปเอาของก่อน ตอนนี้ผมไม่สามารถม้วนตัวได้ละเอ้ย น้องยังอยู่ที่เดิม ติดหัว ตาย ติดหัว ใจเย็นๆ โอเคครับผม ผมแนะนำเป็น scope 2ดีกว่านะเอาแบบ ไอ้ปืนไอ้เนี่ย แนะนำเป็น scope 2เลยครับ scope 3แม่งเห็นดีดเห็นไหมล่ะ ถ้ามึงใส่ scope 4ไปเนี่ยโอ้โหมันจะไป บาดไปอย่างนี้เลยเหรอ มันคนบ่นั่นน่ะโอ้ บ่แม่นคน หรือแม่นวะ บ่แม่นติ โอ้บ่แม่นคนแม่งเอ้ยเสาไฟฟ้าซื่อ เอาชิบหายแล้ว airdrop ตกอยู่ตรงนี้ด้วย เอาแล้วไงมันมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม ผมจะวิ่งไป เฮ้ยคนนะคนนั้น เราสู้แล้ว เอาไปไปไป ยังไงบอกว่าเฮ้ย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  เอาไป ไม่ต้องใจเย็นครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นจะโผล่ขึ้นมาตัวนี้ มันอยู่ไหนวะ อุ้ย มันอยู่บนเนี้ย เฮ้ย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 มึงเสียกูขึ้นไปกันป่ะ มึงเสียของซีนป่ะ กูขึ้นไปก็ได้ ไปไป ปืนก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้อ อุ้ย อุ้ยเหี้ย ใจเย็นไอ้หนุ่ม โผล่มามึงตายนะ ไปเจอมาแล้ว เอาชิบหายแล้ว ว้าว ว้าวโอ้ยโอ้ย ใช่คนไหมเนี่ย อีกคนนึงน่าจะอยู่บนนั่นน่ะ ลงมาแม่มู เอา กูชนะอยู่ซื่อกูก็ชนะ